เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าหลังจากติดตั้งลำโพง Twitter ไปแล้วทั้งสองข้างนะครับ เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆนะครับ ติด tweeter นะครับให้กับรถนะครับ เพื่อที่เสียงมันจะได้ครบย่านนะครับ แล้วก็เสียงมันจะได้ดีขึ้นนะครับ จากลำโพงเดิมๆนี่แหละ ด้วยงบแค่ 200 บาทนะครับ ในตัว tweeter เองนะครับ ก็จะราคานะครับ ถ้าตัวถูกๆเองก็ 6-70 ก็มีนะครับ ที่ผมใช้ก็ประมาณ 130 บาท ก็น่าจะเป็นเกรดที่พอฟังได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่อยากจะติด tweeter นะครับ แล้วให้มันสวยงามนะครับ เราก็อาจจะต้องซื้อกรอบมาเพิ่มนะครับ แต่ถ้าใครที่ติดแบบบ้านๆเลยนะครับ ผมก็ แนะนำนะครับใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้คือหูช้างเนาะตำแหน่งหูช้างเนี่ย แล้วเราก็เอาตัว tweeter เนี่ยครับมาติดทับตรงนี้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะง่ายนะครับ แต่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากให้ tweeter นะครับ เวลาเราติดไปแล้วมันดูสวยงามนะครับ ก็อาจจะซื้อหูช้างแบบนี้มานะครับ ก็ประมาณ 200 ถึง 400 บาทนะครับผม ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 300 นะครับ รวมค่าส่งแล้วก็ 330 บาท เท่านั้นเอง นี่ ตัวนี้เวลาเราติด tweeter ไปมันก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้ว ตำแหน่งในการมองนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราก็จะเห็นแบบนี้เลย มันก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา ไปทำกันเลยครับ แล้วเราก็ดึงมันมาแบบนี้เลยนะครับ พอเราดึงเสร็จแล้ว ทำการถอด2ชิ้นนี้ออกมา ก็คือตรงนี้ นะครับ กับตรงนี้ ถอดก็ถอดแบบนี้เลย ใส่ก็ใส่แบบนี้ แค่นั้นเองนะครับ
จากนั้นนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มลงมือนะครับในการแกะประตูเลยนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด 3 ที่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีที่ หูจับประตูนะครับ ตรงนี้เราต้องใช้ไขควงปากแบนหรือว่าใช้อะไรแบนๆนะครับ ในการแงะตัวพลาสติกที่มันปิดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ประแจแฉกนะครับในการไขมันออกมานะครับ พอเราไขน็อตตัวแรกออกมาแล้วนะครับ ก็ทำการดึง มือจับประตูนะครับออกมา และก็ทำการไขน็อตออกมานะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยครับรุ่น Toyota Yaris หรือ Toyota Vios เนี่ยตัวนี้มันจะ ดึงตัว สายไฟค่อนข้างจะยากนะครับ ผมก็จะใช้วิธีไขน็อตมันออกมาทั้ง 3 ตัวเลยนะครับส่วนไอ้ตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ จะมีอีก 2 ตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำการคลายน็อตออกมานะครับ ใช้ประแจแฉกเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการงัดประตูนะครับ โดยเราจะดึงเข้าหาตัวนะครับ เอาอะไหล่ต่างๆนะครับ เก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดึงจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับผม ดึงมันเข้าหาตัวนะครับ พอได้แนวล่างเสร็จแล้วก็ค่อยๆเลาะขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับ เนี่ยครับทำการดึงดึงดึงขึ้นไปนะครับ จากนั้นนะครับก็พอสลักมันหลุดทุกตัวแล้วนะครับ ก็ทำการตบประตูยกขึ้นนะครับผม เมื่อประตูหลุดแล้วนะครับ จะยังไม่สามารถดึงออกได้นะครับผมต้องมาถอดสลักตรงนี้นะครับ จะมีสายอยู่2เส้นนะครับ เป็นสายล็อกแล้วก็สายเปิดประตูนะครับ สายที่ใส่อยู่นะครับ สายเปิดประตูนะครับ จะอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนสายล็อกจะอยู่ข้างบนนะครับ จำตำแหน่งไว้นะครับ ถ้าไม่ชัวร์นะครับ ก็ กลับไปดูวิดีโอได้นะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงก่อนที่จะ ติดนะครับลำโพง Twitter กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ คือจะเห็นว่านะครับเสียงมันก็ดีในระดับหนึ่งแหละ เพราะว่าผมเปลี่ยนตัวขับนะครับเป็น Android ซึ่งปรับ EQ ได้ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่ตัวลำโพง Twitter กันดูนะครับ
ซึ่งตัวลำโพง Twitter นะครับ ผมจะใช้วิธีการ ใช้ตะกั่วนะครับในการไล่สายไฟนะครับ แล้วก็แทงลงไปในช่องซ็อกเก็ตตรงๆเลยนะครับ เพราะจะได้ไม่ต้องตัดต่อสายไฟครับ
จะเห็นว่านะครับพอเราใส่ลำโพง Twitter ไปนะครับ เสียงมันก็ดีขึ้นจริงๆแหละครับ เพราะว่ามันมีย่านเสียงแหลมเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมต่อแบบไหนนะครับ เนี่ยครับผมก็จะใช้วิธีการเสียบ เข้าไปตรงๆนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็หยิกสายลงไปกดให้มันแน่นเลยนะครับ วิธีนี้ค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะตัดต่อสายอะไรเลยนะครับ ข้างบนก็ทำการต่อสายไฟขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวเก็บประจุนะครับ เป็นปกติของลำโพง Twitter นะครับ ก็จะมีตัวเก็บประจุไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะกรองเสียงนะครับ จากนั้นก็ไปที่ลำโพง Twitter นะครับ ยึดให้มันแน่นนะครับ โดยการใช้ตัวกาวยางนะครับ จากนั้นนะครับทดสอบเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนจะประกอบกลับนะครับ
จากนั้นก็ทำการเก็บสายไฟแล้วก็ประกอบกลับนะครับ อาจจะใช้เทปดำนะครับในการพันเพื่อที่จะยึดให้แน่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าสายมันหลวมนะครับ วิธีที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะทำให้ลำโพงของเพื่อนๆนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ เมื่อเราเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ประกอบประตูกลับเข้าไปเลย ทำการย้อนกลับนะครับ โดยการแขวนประตูกับกระจกไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆตบมันลงมานะครับ อันนี้ต้องใช้เวลากันนิดนึงนะครับ พอเราตบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการตรวจสอบสวิตช์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวเปิดประตูตัวล็อกประตูนะครับ ให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าหลังจากติดตั้งลำโพง Twitter ไปแล้วทั้งสองข้างนะครับ เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าหลังจากที่เราติดตั้งลำโพง tweeter ไปแล้วนะครับ ก็เสียงมันแบบมีมิติขึ้นเนาะเพราะว่าแหล่งกำเนิดเสียงมันมีหลากหลายพื้นที่มากขึ้นนะครับ อย่างตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ Toyota Yaris เองนะครับ ก็จะมีแค่ลำโพงด้านหน้า 2 ตัว แล้วก็หลังอีก 2 ตัว การมีลำโพง tweeter เพิ่มนะครับ ก็มีทั้งหมดเป็น 6 ตัวนะครับ ก็คือด้านหน้าของคนขับนะครับ เสียงก็จะแบบดูมีมิติขึ้น เวลา คุยโทรศัพท์นะครับ ผ่านบลูทูธ ที่ใช้จอ Android เนาะก็เสียงก็ชัดเจนขึ้นด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับราคาหลักร้อยนะครับ ก็เสียงดีได้นะครับ ผมยืนยันเลยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย